สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมสีดำกระจกชาดำบานเลื่อนสลับค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นชั้นสองของบ้านพหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง ชั้นหนึ่ง เปิดร้าน J&t Home มาอุดหนุนเขาได้นะคะ บริเวณนี้นะคะเป็นชั้นสอง เดิมทีเป็นวงกบไม้ ลูกค้าต้องการติดตั้งแอร์นะคะ อยากได้ความเย็นแล้วรอบนี้นะคะ งานหน้าต่างจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเปิดเลื่อนสลับได้ซ้ายขวาไปแบบนี้ ทีละช่องนะคะ สลับไปแบบนี้ จะมีมือจับฝั่งล็อกให้นะคะ เวลาที่ลูกค้าล็อกกดขึ้นล็อกสีแดงนะคะ ล็อกแล้วเปิดไม่ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนจากวงกบไม้เป็นกระจกอลูมิเนียมหน้าต่างหรือประตู ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมชั้นสองไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ